สวัสดีครับพี่น้อง ฟาร์มเอาผึ้งหลวงครับมื้อนี้ นี่ครับหางผึ้งหลวง ว้าว ก็ใหญ่เติบอยู่ครับน้ำผึ้งเดือนห้าไปลองเบิ่งกัน ว่าสิได้หลายบ่ครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้องหัวน้ำ ก็ถือว่า พอมีอยู่ครับแต่บ่ใหญ่ปานใดดอกนี่ คาดว่าก็สิบ่ขาดดอก2 ขวด 2-3 ขวด ตัวอ่อนก็เริ่มถอดแน่แล้วครับนี่ ไปครับตัดเลยครับ นี่ครับตัวอ่อน หัวน้ำ น้ำผึ้งเดือนห้า หัวน้ำกำลังดีเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปาดครับเดี๋ยวขอปาดน้ำหวานเดี๋ยวเอาไปเบิ้งข้างนอกกันครับ เอามันอยู่ต่ำมันมีหม่องจับขากล้องครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมาเบิ้งผลงาน กล้องมาตั้ง นี่ครับ เดี๋ยวเบิ้งหัวน้ำกันครับได้ลายบันได ขอนบันใหญ่ นี่ก็หัวน้ำได้นี่
ปาดบ่เบิด มันกำลังหยัดหรือมันสิอันนี้แล้วนี่
มันที่ห้างแล้ว
โอ
ถอดแล้ว
้
แต่ว่าลูกมันถอดเบิดแต่ ลูกมันถอดเบิดแต่ว่าน้ำหวานยังเต็มอยู่เด้ขั้นน้ำผึ้งเดือนห้า
อืม
เนี่ย นี่ครับตัวอ่อนก็เริ่มถอด เบิ้งหัวน้ำกันครับ
โอ้บ่แม่นหน่อยๆตัวนี้
นี่ครับ หัวน้ำนี่2 ขวด2 ขวดขึ้นครับ ครับน้ำผึ้งเดือนห้า นะครับ โอเคอยู่ครับ แต่ว่ากับผสมหังบันไดหังไง หังเป็นแขนกว่าพุ่นนะครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม จังไหนก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจครับ ช่องพรานกองบ้านๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม